เอาละครับ คู่ระหว่าง CT นะฮะ CT กับซาตานนะฮะกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับผมแมตช์หยุดโลกเลยก็ว่าได้ครับสำหรับแมตช์นี้ โอเคเริ่มแล้วฮะ เรามาดูทางฝั่งของซาตานกับ CT ดีกว่าว่าจะเล่นเกมกันยังไงครับ แมตช์ที่เจอกันมานะครับ CT ตบแกะไปทั้งหมด 3-1 นะฮะส่วนซาตานเจอกับครูซตบไป 3-0 กันนะฮะยังไงครับแล้วเหมือน
ได้
CT จะแบ่งเป็น2โซนนะฮะ เอาละ CT เหมือนจะโยกโซนมายังไงแล้วโดนอาชาเวอร์นะครับเสกขึ้นมาไม่ได้นะครับ ตอนนี้เหมือนติดดาบอะไรก็ไม่รู้นะกรรมการตอนนี้ยังไงแล้วไนท์ใกล้เข้ามาชนแล้วตอนนี้ ติดมึนด้วยนะครับผมชาวกันไปชาวกันมาอยู่นะตอนนี้ครับ กรรมการติดดาบเดินไปไหนไม่ได้เลย เอาแล้วแล้วมีมองลีโรมานะครับข้ามฝั่งมาแล้วเหมือนไนท์จะชนกันแล้วครับตรงนี้จังหวะนี้ซาตานกับ ยังไงฮะซาตานกับ CT
คิตตี้กับคุณเจี๊ยบอีก2 นาทีนะครับ
เอาแล้วครับยังไงจะเจอกันแล้วตอนนี้มีเสือคำรามแล้วเหมือนซาตานจะถอยโซนออกมาแล้ว
40 ปุ๊บเริ่มเลยนะครับ
ยังโบกันอยู่นะตอนนี้ เสกซาตานขึ้นมานะครับตอนนี้ยังไงตอนนี้แล้วโดนอาชูไหมยังไงดิสเรียบร้อยโดนต่อยไปนะครับทางฝั่งของ
เนี่ยไอตัวเนี้ยครับ
CT เนี่ยโดนซาตานล้วงไปแล้วยังไงเหมือน CT จะหมดหรือเปล่าครับตอนนี้ CT พยายามตั้งโซนถอยนะครับ เอาแล้วซาตานยังไงครับจังหวะนี้กรรมการโผล่แล้วครับกรรมการขอออกก่อนนะตอนนี้กรรมการโยกมาด้านข้างครับโอเคครับมีต้นไม้ด้วย ยังไงครับ CT กับซาตานตอนนี้ยังไงครับผมดูโซนไม่ออกเลยแล้วไงโอ้โหนี่ฝั่งนี้ครับสู้กันดูเดือดมาก อยู่กันฝั่งนี้ครับ กรรมการเข้ามาในสนามแล้วตอนนี้ยังไงตอนนี้ดูไม่ออกเลยใครจะหมดก่อนกันนะครับตอนนี้ทั้งคู่ดูสูสีกันมากเหมือนไนท์ CT จะเหลือประมาณ 5-6 ตัวแล้วมี กรรมการโผล่ครับมุดก่อนยังไงตอนนี้เสกซาตานกับยังไง เหมือนซาตานจะคุมเกมแล้วนะตอนนี้แล้ว CT เหลือแต่ไนท์หรือเปล่าครับมีเสกอยู่ด้วยตรงนี้1ตัว ยังไงมีมองด้วยนะ CT โอ้โหทั้งคู่สู้กันดูเดือดมากยังไงแล้วลุมโบแล้วตอนนี้ นี่ไงโบเข้าไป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  ยังไงซาตานเริ่มไล่เกมรุกแล้วครับเหมือน CT จะหมดยังไงซาตาน CT เหลือ3ตัวหรือเปล่า ยังไงครับ พีตัวสุดท้ายกับมองอีกตัวหนึ่ง ปึ๊บเรียบร้อยครับผมเกมแรกเป็นของซาตานนะฮะตบ CT ไป 1-0 นะครับ รอบที่2นะครับระหว่าง CT กับซาตานนะครับซาตานจะตบ CT ไปได้ 2-0 หรือเปล่านะเรามาดูเกมนี้กัน CT จะแก้เกมยังไงนะครับ ทางด้านฝั่งของ CT แบ่งเป็น2โซนนะครับผมหมุนหน้าจอนี้จะดูได้ง่ายกว่าหรือเปล่าโอเค CT แบ่งเป็น2โซนนะครับ และไนท์ยังไงครับยังจ้องหน้ากันอยู่ตอนนี้ยังไม่มีใคร โบใส่กัน CT เริ่มขยับเข้ามาครับ เอาแล้วยังไงไนท์ใกล้ชนแล้ว มีไนท์ไหนไปตัวหนึ่งยังไงตายหรือเปล่าเรียบร้อยครับโดนช่วงสไตล์กลับไปนะฮะ เหมือนจะโดนธนูไหลหรือเปล่าครับและเสกซาตานพยายามยึดโซนด้านบนนะครับตอนนี้แล้วเหมือนยังไงยึดได้หรือเปล่ายังไงดิดหน้าแล้วเหมือนยึดได้แล้วครับดูเอฟเฟกต์ก่อนตอนนี้เรียบร้อยครับ ซาตานโยกด้านบนเลยครับตี้2อะไรไงและ CT ตอนนี้ นี่ไง CT ต่อยเสกมาแล้วเหมือนเสกจะไม่ตายนะฮะแล้วกลับมาได้ด้วยตอนนี้โอเคนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ดู CT ดูเป็น2โซนนะครับยังไงซาตาน เหมือนคู่จะตายนะครับเมื่อกี้โดนต่อยไป และยังไงไนท์บวกกันแล้วตอนนี้เหมือนไนท์ซาตานจะหายหรือเปล่าครับดูจากโซนดงและตี้2ของซาตานพยายามเดินล้วงเข้ามานะฮะและยังไงไนท์ตัวนี้แหลมไปยังอยู่ครับ ยังโซนไนท์ยังคุมกันอยู่นะครับส่วนตี้ของ CT ก็ยังต้านตี้2ของซาตานไว้ได้นะฮะ
คู่คิตตี้กับลูกเจี๊ยบอีก30วินะครับ
ยังไงแล้วเหมือนไนท์ และเหมือน ไนท์ซาตานจะหมดหรือเปล่าครับดูจากโซนตรงนี้ครับเป็นก้อน กรรมการแอบก่อนโอเคต่อครับ CT ยังเหลือแน่นอยู่นะฮะและยังไงไนท์หมดหรือเปล่าครับอีก3ตัวหรือเปล่ายังไงแล้วโดนต่อยไปเหลือ2ตัวหรือเปล่าตอนนี้ดูจากธงแล้วยังไงตอนนี้เหลือ CT พยายามโถมเข้ามาแล้วครับข้างบน เรียบร้อยครับเหมือนจะเป็นเกมของทางด้านของซา CT นะครับแม่งชื่อทุกคู่แม่งใกล้เคียงกันหมดเลยนะฮะ ตั้งแต่ FMZ แล้วยังไง CT คุมเกมได้หรือเปล่าครับเกมนี้เหมือนจะเป็นของ CT นะแต่ว่าซาตานยังไม่หมดนะครับยังเหลือโซนวิสาดแล้วก็มองอยู่พยายามค่อยๆล้วงมาแล้วยังเหลือไนท์อยู่นะนี่ครับไนท์คนเดียวของซาตานนะ ยังไงครับ คุณคือพ่อบ้านนะอยู่คนเดียวเป็นไนท์ ซาตานพยายามโยกโซนถอยมานะครับตอนนี้ เสกคุมแลนนะครับเริ่มขยับมา แลนชนแล้วครับตอนนี้ CT เหมือนจะโถมแล้วนะครับ นะแล้วกูแอบไปได้ด้วยโอเคต่อครับยังไงครับ CT พยายามโถมแล้วยังไงไนท์โถมแล้วไนท์ไล่มาแล้วแต่ว่าซาตานยังยื้อได้อยู่ครับ ส่งมองไปล้วงทีละตัวทีละตัวนะครับมีซาตานตัวข้างบนอยู่อีก2ตัวยังไงมีการแท็บวางว่ากรรมการจะไม่ยุ่งไปในแท็บนะฮะและเหมือน CT กับซาตานยังไงตอนนี้ CT กำลังล้วงซาตานไปนะเหมือนซาตานจะหมดดงนะครับ ดันไปยันบันไดฮะเรียกว่าดันไปยันตรงประตูเลยฮะเรียบร้อยครับ CT กลับมาเป็นตีตื้นซาตาน 1-1 นะครับผม CT อยู่ฝั่งซ้ายครับผมตอนนี้ในหน้าจอของผมด้านขวาเป็นซาตานนะฮะ30 วิครับ มีการรีวาร์ปกันนะฮะ CT แบ่งเป็น2โซนเหมือนเดิมครับซาตานจะ โซนเดียวเหมือนเดิมนะครับ ไปครับเอาแล้วครับเริ่มแล้วคู่ CT ซาตานนะฮะรอบที่3นะครับดูโซนทางฝั่งของซาตานกันบ้างดีกว่าซาตาน เป็นกระจุกนะฮะรวมตัวกันนะอยู่โซนด้านหน้าครับส่วน CT แบ่งเป็น2โซนนะฮะมีโซนตี้โอ๊ตนะอ่านทันนะครับเมื่อกี้ตี้โอ๊ตนะครับพานำทีมโดยตี้โอ๊ต เอานะเรามาดูทางด้านฝั่งของโซนบันไดกันนะฮะบันไดอาถรรพ์บันไดมรณะใครอยู่ทางนี้ก็โดนตบหมดจะมาดูว่า CT จะแก้ล้างอาถรรพ์นี้ได้หรือเปล่านะฮะและยังไงติดใบเยอะมากครับซาตานตอนนี้และมีไนท์หลับนะเหมือนจะง่วงนะมันไม่ไปนอนนะตอนนี้ และไหลไปยังไงกลับได้ไหมไหลไปตอนนี้ไหลยังกลับได้อยู่นี่นะครับและซอสไซย่ายืนอย่างเด่นเลยและตัวแดงติดกันเยอะมากแล้ว ยังไงครับเสกของ CT แหลมมาแล้ว เขาเรียกว่าเสกแลนหรือเปล่าครับตัวนี้ ยังแลนไม่ออกนะฮะตอนนี้โดนเชาและเดินกลับไปแล้ว พยายามเชาไปทั้งคู่ครับดูจากการศาสตร์ธนูนะ
อีก1 นาทีนะครับคู่คิตตี้กับลูกชิ้น
จะศาสตร์ไปทางด้านของไนท์นะฮะโซนลงในซะมากกว่านะครับส่วน CT จะกระจายกันไปยังไงแล้วแบ่งตอนนี้เหมือนชนโซนใกล้ชนกันแล้วครับ ยังไงครับซูเปอร์ไซย่าปล่อยพลังบอลเกงกีหรือเปล่า ไม่ไงโบไปดิยังไงครับโงกุลก็โงกุลยังไงเริ่มโบกันแล้วครับตอนนี้ damage เชายังมาเรื่อยๆนะครับดูจากการเชาถ้าใครไม่ปั๊มนี่ยังไงแล้วไหลมากลับไปได้ครับตอนนี้ ไนท์3ตัวนี้ยัง
30 วิครับ
เพื่อนอยู่ตรงนี้ครับยังไงแล้วมีคนวูบไปเรียบร้อยโดนต่อยชุล่าไปแล้ว ไนท์อยู่ตรงนี้ครับไนท์ซาตานนะแล้วเพื่อนบวกกันตรงนี้ทำไมไม่ไปช่วยครับ ยังไงแล้วเหมือน CT จะโถมแล้วนะเรียบร้อยครับไนท์ร่วง ยังไงอีก2ตัวร่วงไม่ร่วงครับยังโบสู้กับเพื่อนอยู่แล้ววิสาตัวนี้โบนเทม ติดสตันแล้วกลับได้หรือเปล่าครับ ทางฝั่งนี้ยังพยายามยื้ออยู่ครับและไนท์เหมือนไนท์ทางด้านซาตานจะหมดนะฮะ เหลือตัวหนึ่งครับยังเหลือตัวหนึ่งตอนนี้ยังไงครับ ยังไง พยายามขยับมาแล้วยายขยับมาแล้วแลนชนแล้วแลนชนแล้วนี่ไงไอ้ชั่วไซไป แล้วโดนต่อยสวนไปเรียบร้อยแล้ว CT โถมมาแล้วครับสั่งโถมไปครับโถมเข้าไปมึงโถมเข้าไปมองมันหมดแล้วไอ้ไนท์มันหมดแล้วมึงโถมเข้าไป นี่ไงโบเข้าไปนะฮะ ต่อยเรียงตัวเลยครับตอนนี้และเหมือนซาตานจะหมดนะฮะและมีเสือคำราม ยังไงครับบอกบีวิงไม่บีวิงจ้าน้อง CT บอกว่าพูดสิว่ายอมแล้วนะฮะ CT นะครับล้างอาถรรพ์ไปเรียบร้อยนะครับบันไดมรณะ เก็บซาตานไปเรียบเลยนะฮะ CT เหมือนจะอยู่เกือบครบเลยนะครับ เป็นฝั่งทางด้าน CT เก็บแต้ม2ไปได้นะครับ 2-1 คู่นี้แม่งจบยากมากนะตอนนี้ ทางฝั่งของซาตานนี่กดดันแล้วนะฮะ CT เหลือแต้มเดียวนะครับก็จะชนะแล้วถ้าซาตานตีตื้นไม่ได้นะครับ CT เข้ารอบเลยทันที และเป็นบันไดมรณะด้วยนะครับโอ้โหโซนนี้ มาดูกันว่าซาตานจะแก้แผนยังไงนะฮะ CT ตอนนี้นี่นั่งจิบชาแล้วครับผมได้ไป2แต้ม เอาแล้วครับ เริ่มแล้วผมยังไงซาตานเล่นแผนบุกเร็วหรือเปล่าหรือว่า CT จะเล่นแผนบุกเร็วไหม ยังนิ่งกันอยู่นะครับไม่มีใครใช้แผนบุกเร็วนะครับ ติดใบกันอยู่นะครับไนท์ CT ไนท์ซาตานติดใบนะครับ ติดใบนะกดพนาเซียหน่อยกดพนาเซียหน่อยนะตอนนี้ใน TS อย่างนี้แน่นอน และยังไงครับซาตานเดินเสกยังไงครับเสกกล้าเล่นมากคนนี้เดินมาแล้วแล้ววิสาดยืนหน้าเลยครับสตอมกัตแล้วโดนชาวไล่กลับไปแล้วใครจะยึดโซนกลางได้ก่อนคันครับตอนนี้ ไม่มีใครยึดโซนกลางได้เลยครับแต่เสกของซาตาน แลนนำมาแล้วนะเหลือที่ว่าจะยึดโซนตรงกลางได้หรือเปล่าครับตอนนี้ยังไงแล้วติดใบกันแล้ว ยังไงแล้วเหมือนเสกไหลเสกไหลหรือเปล่ายังไงมุดอยู่โอเคกลับมาได้ครับ แล้วใครให้กูจดจำเพื่อนเนี่ยแล้วยังไงครับมีการวกกลับไปมีคนแหลมไปยังไงตอนนี้ยังไหวอยู่ได้ยังไงเสกเอายังไงเหมือนจะแหลมไปกลับมาเนี่ยเป็นวิญญาณนะเป็นวิญญาณยังอยู่ครับยังอยู่เรียบร้อยนะฮะโดนช็อตสไตล์ไปแล้วนะครับ เจ๊ปุ๋ยนะครับโอ้โหยังไงแล้วมองตัวนี้กลับได้หรือเปล่ากลับได้ไหมยังไงเรียบร้อยจะมาล้วงแต่ล้วงไม่ได้ครับ เรียกได้ว่าใครไหลก็ซวยไปนะครับยังไงแล้วเสกซาตานเดินหน้าแล้วครับดิดมาเดินไม่ได้ครับเดินแล้วติดและเหมือน CT จะพยายามดันเข้ามาแล้วครับ มีคนบอกกลับ ยังไงหลับแล้วปัดกูด้วยสิยังไงเสกโหเป็นเสกที่กล้าเล่นมากครับยืนหน้าเลย และยังไงนะไนท์ตัวหนึ่งในดง CT ไหลเข้ามาแล้วเอาไม่ใช่ไนท์แต่เป็น hunter ครับโอ้โหเดินมาขนาดนั้น เป็นฮันที่กล้ามากและยังไงชนเลยครับตอนนี้ เอาเลยครับทั้งคู่ชนกันแล้วกรรมการติดขอบสนามครับใกล้มากดูครับดูจากการเล่นยังไงครับ CT กับซาตานบวกกันแล้วครับตรงกลางไนท์ซาตานจะหมดหรือเปล่าหรือจะเป็นไนท์ CT หมด เสกคุมแลนอยู่นี่หรือเปล่าครับนี่ฮะ พยายามแลนรัวๆนะฮะแลนย้ำๆแล้วมี hunter อีกตัวหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้ ถือว่าเป็น hunter ที่กล้าเล่นเลยนะยืนยังไงและเรียบร้อยครับอ้าวโดนต่อยโดนเพื่อนต่อยหรือยังไงเมื่อกี้ทำไมเป็นกิวเดียวกันหรือเปล่ามองไม่ตาผิด ยังไงและไนท์ซาตานหมดไม่หมดเหลือ2ตัวหรือเปล่าครับเห็นในดงตัวหนึ่ง เรียบร้อยยังไง CT ไนท์ซาตานเหลือตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้ครับใส่หมวกโปลิง ยังไงเสก CT เรียบร้อยครับดิสสูงเรียบร้อย น่าจะเก็บสกอร์ไป 3-1 นะดิดรัวๆครับดิดรัวๆดิดรัวๆดิดหลังแล้วกูดิดหลังแล้วยังไงแต่ซาตานยังสู้นะ ถอยโซนสู้อยู่นะครับเอาให้เราดู7หนุ่ม7มุมกันยังไงสตอมกัดไปปี้ไงมึงตอมกัดหรอโบเข้าไปใส่เฮมโบเข้าไปโบเข้าไปโบเข้าไป เรียบร้อยครับถอยมายังไงตามหาครับตัวนี้เป็นช่วงตามหา CT ตามหาซาตานนะอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยปิดเกมหรือเปล่า ปิดแล้วนะครับอย่างนี้ CT ตบ ซาตานไป 3-1 นะครับ โอ้โหเป็นแมตช์คู่หยุดโลกจริงครับกว่าจะสู้กันเสร็จยังไม่หมดยังไม่หมด เรียบร้อยครับผมจบ CT ได้แต้มไปนะครับ 3-1 เข้าไปชิงรอนะฮะ